คืนนั้นคือค่ำคืนที่สั่นสะเทือนวงการวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ เป็นคืนที่แฟนกีฬาจะพูดถึงไปอีกหลายปี แสงไฟในสนามเสียงเชียร์ของผู้ชมเสียงหัวใจที่เต้นแรงและตัวเลขบนสกอร์บอร์ดที่เปลี่ยนไปทุกวินาที ทุกอย่างหลอมรวมกันในช่วงเวลาที่กีฬาไม่ใช่แค่การแข่งขันอีกต่อไป แต่กลายเป็นบททดสอบของหัวใจความกล้าและประวัติศาสตร์แมตช์เริ่มต้นขึ้นราวกับเกมธรรมดา ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าไม่กี่ชั่วโมงต่อมา สนามแห่งนี้จะกลายเป็นพยานของเรื่องราวที่เหลือเชื่อ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยการคัมแบ็ก น้ำตาเสียงกรีดร้องความเงียบงันและการเฉลิมฉลองอย่างบ้าคลั่ง สองเซตแรกภาพของเกมดูชัดเจนอย่างยิ่ง จี เอส Caltex Seoul เค ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ คุมเกมได้ทั้งหมดเซอร์วิสเฉียบคมราวกับพิษบล็อกแข็งแกร่งดังกำแพงและเกมรับเป็นระบบจนคู่แข่งแทบไม่มีโอกาสหายใจ สกอร์กลายเป็น ศูนย์ถึงสอง และแฟนบอลจำนวนมากเริ่มคิดว่าเกมนี้คงเหลือเพียงพิธีการ บางคนดูพอใจ บางคนเริ่มเบื่อ และบางคนก็เตรียมลุกออกจากที่นั่งแล้ว แต่กีฬาบางครั้งก็ท้าทายตรรกะและคืนนั้นวอลเลย์บอลได้พิสูจน์อีกครั้งว่า ตราบใดที่ยังไม่ถึงแต้มสุดท้าย อะไรก็ยังไม่แน่นอน อีกฟากหนึ่งม้านั่งของ Korea Expressway Hi-Pass เงียบงันแต่ไม่ใช่ความเงียบของความพ่ายแพ้ หากเป็นความเงียบก่อนพายุดวงตาของนักกีฬาสะท้อนความมุ่งมั่นมากกว่าคำถาม เสียงโค้ชนุ่มแต่หนักแน่นราวกับรู้ดีว่าเรื่องราวยังไม่จบ และในวินาทีนั้นเองชื่อหนึ่งก็เริ่มถูกพูดถึง โมมี นักกีฬาที่ชะตาของค่ำคืนนี้กำลังจะอยู่ในมือของเธอ เมื่อเซตที่สามเริ่มต้นบรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันทีทันทีที่โมมีกระโดดตบลูกแรกอย่างทรงพลัง พลังบางอย่างก็แล่นผ่านทั้งสนาม นั่นไม่ใช่แค่หนึ่งคะแนนแต่มันคือสารที่บอกว่าเกมนี้ยังไม่ตาย จากนั้นเธอยืนที่เสิร์ฟไลน์สร้างแรงกดดันอย่างต่อเนื่องรับแรกของฝั่งตรงข้ามเริ่มสั่นคลอน และความมั่นใจที่แข็งแกร่งในสองเซตแรกก็เริ่มปรากฏรอยร้าว ผู้ชมเริ่มแสดงสีหน้าตกตะลึงเสียงผู้บรรยายเริ่มสั่นไหวด้วยความตื่นเต้น สัญญาณของช่วงเวลายิ่งใหญ่ เมื่อเซตที่สามตกเป็นของไฮพาสนั่นไม่ใช่แค่การไล่สกอร์แต่คือจุดเริ่มต้นของสงครามทางจิตใจ นักกีฬาของ จี เอส Caltex เริ่มแสดงความกังวลเป็นครั้งแรก ทุกบล็อกมีเสียงกรีดร้องทุกการเซฟมีเสียงเชียร์และทุกแต้มมีเสียงจากม้านั่งไฮพาสที่ดังขึ้นเรื่อยๆแรงกดดันเหล่านี้ค่อยๆเปลี่ยนทิศทางของเกมและโมมีก็กลายเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง การตบของเธอเต็มไปด้วยพลังทุกการเคลื่อนไหวเปี่ยมด้วยความมั่นใจ และทุกการฉลองเหมือนจะบอกว่าเธอกำลังจะเขียนเกมนี้ด้วยมือของตัวเอง เซตที่ สี่ คือจุดเปราะบางที่สุดของเรื่องราวนี้ ที่ซึ่งการคัมแบ็กอาจกลายเป็นเพียงความฝัน หรืออาจให้กำเนิดประวัติศาสตร์ การต่อสู้แต้มต่อแต้มดำเนินไปสกอร์เท่ากันสลับนำสลับตามผู้ชมทั้งสนามแทบไม่กล้าหายใจทุกสายตาจับจ้องไปที่คอร์ตโมมีแสดงความเป็นผู้นำอย่างแท้จริงในเซตนี้ เธอไม่เพียงทำคะแนนแต่ยังปลุกเพื่อนร่วมทีมจัดระเบียบเกมรับและรับผิดชอบลูกสำคัญทุกจังหวะ เมื่อเซตที่ สี่ เป็นของไฮพาสเสียงเชียร์ดังราวกับหลังคาจะถล่ม และเกมก็เข้าสู่เซตที่ ห้า เซตตัดสินชะตา เซตตัดสินเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ยากจะบรรยาย ไม่มีพื้นที่สำหรับความผิดพลาด ทุกเสิร์ฟทุกการรับและทุกการตบอาจกลายเป็นประวัติศาสตร์หรือความผิดพลาด โมมีอยู่ในอีกระดับหนึ่งในเซตนี้ เธอทำแต้มต่อเนื่องจนครบ ยี่สิบ คะแนน สองศูนย์ คะแนนที่ไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่คือสัญลักษณ์ของหัวใจความกล้าและความเชื่ออย่างแรงกล้าในดวงตาของเธอไม่มีความกลัวมีเพียงความมั่นใจว่าค่ำคืนนี้เป็นของพวกเธอ เมื่อแต้มสุดท้ายใกล้เข้ามา จี เอส Caltech เริ่มแตกภายใต้แรงกดดันความผิดพลาดในการเสิร์ฟความล่าช้าในบล็อกและช่องว่างในเกมรับเริ่มปรากฏ ในขณะที่ฝั่งไฮพาสนักกีฬาทุกคนเล่นเพื่อกันแอละกัน ทุกการเซฟมีเสียงปรบมือทุกแต้มมีเสียงกรีดร้องและทุกความผิดพลาดมีคำปลอบใจ ทั้งหมดรวมกันเป็นสปิริตทีมที่ยากจะหยุดยั้ง และแล้ววินาทีแห่งชะตาก็มาถึงตบสุดท้ายลูกลอยอยู่กลางอากาศเวลาเหมือนหยุดนิ่งก่อนที่ลูกจะกระแทกพื้นสกอร์ สามถึงสอง สนามเงียบไปชั่วขณะก่อนจะระเบิดเป็นเสียงเฮน้ำตาการกอดกันโค้ชเงยหน้ามองฟ้า ทุกอย่างถูกรวมไว้ในวินาทีเดียว นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของหนึ่งแมตช์แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การไม่ยอมแพ้ ผลสะเทือนของชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้จบแค่คืนนั้น สื่อเกาหลีพาดหัวข่าวคลิปถูกแชร์กระหน่ำบนโซเชียลและนักวิเคราะห์ยกให้เป็นการคัมแบ็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฤดูกาล ชื่อของโมมีถูกพูดถึงไปทั่วด้วย ยี่สิบ คะแนนเธอไม่เพียงพาทีมชนะแต่ยังพิสูจน์ตัวเองในฐานะผู้นำ ไฮพาสกลับขึ้นสู่จ่าฝูงและส่งสัญญาณชัดเจนว่าใครก็ตามที่ประมาทพวกเธอจะต้องจ่ายราคาแพง แมตช์นี้กลายเป็นบทเรียนนะว่ากีฬาไม่ได้ต้องการแค่ทักษะ แต่ต้องการหัวใจด้วยเมื่อสถานการณ์เป็นรองสกอร์บอร์ดบั่นทอนกำลังใจและแม้แต่แฟนบอลยังเริ่มสงสัยนั่นคือช่วงเวลาที่นักกีฬาที่แท้จริงจะก้าวออกมาโมมีและไฮพาสพิสูจน์แล้วว่าหากความเชื่อแข็งแกร่ง ศูนย์ถึงสอง ก็ไม่ใช่จุดจบแต่คือจุดเริ่มต้นคืนนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลเกาหลี เป็นเรื่องราวที่เตือนใจทุกฤดูกาลว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอเมื่อหัวใจยังไม่ยอมแพ้ หลังชัยชนะห้องแต่งตัวเต็มไปด้วยการเฉลิมฉลอง แต่ไม่มีความหยิ่งผยองมีเพียงความขอบคุณและความมุ่งมั่น นักกีฬารู้ดีว่านี่เป็นเพียงก้าวหนึ่ง แต่เป็นก้าวที่เปลี่ยนทิศทางของทั้งฤดูกาล โค้ชกล่าวสั้นๆว่าวันนี้เราไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เราแสดงให้เห็นว่าเราสามัคคีกันเพียงใด และนั่นอาจเป็นประโยคที่สรุปค่ำคืนนี้ได้ดีที่สุด แมตช์นี้จบลงแล้วแต่เสียงสะท้อนจะยังคงอยู่ทุกครั้งที่ทีมใดตามหลังสองเซต ทุกครั้งที่ความหวังเริ่มริบหรี่ เรื่องราวของคืนนั้นจะถูกหยิบยกขึ้นมา ยี่สิบ คะแนนของโมมีการคัมแบ็กของไฮพาสและความตะลึงของทั้งเกาหลี ทั้งหมดได้หลอมรวมเป็นตำนานที่จะแข็งแกร่งขึ้นตามกาลเวลา และจะทำให้แฟนวอลเลย์บอลพูดเสมอว่าในกีฬานี้ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้